สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีตุลนะคะในเดือนเมษายนปี65นี้นะคะมีดวงดาวโคจรย้ายราศีหลายๆดวงเลยทีเดียวนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ในเดือนเมษายนปี65นี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีดวงดาวหลายๆดวงนะคะโคจรย้ายราศีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่านจะมีโชคมีลาภนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะถ้าไม่อยากจะเสียเวลาก็กดที่ด้านบนด้านขวาของวิดีโอนะคะจะมีฟันเฟืองในการตั้งค่าในการฟังให้วิดีโอนะคะเดินให้เร็วขึ้นกว่าเดิมท่านก็จะ save เวลานะคะในเรื่องแรกเลยนะคะเราก็มาดูในเรื่องการเงินของท่านค่ะตรงจุดนี้นะคะภพการเงินของท่านก็จะมีดาวพระอังคารนะคะเป็นดาวประจำเรือนค่ะในวันที่7เมษายนนะคะดาวพระอังคารก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะก็แสดงว่าการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็เดินร่วมกับดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระศุกร์ค่ะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็จะมีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ในการหาเงินหาทองและก็ในตรงจุดนี้นะคะดาว พระอังคารนี้ก็หมายถึงคนรักของท่านด้วยทั้งท่านและก็คนรักของท่านนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการหาเงินหาทองเข้ามาการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆในเดือนเมษายนนี้นะคะ ในเมื่อดาวการเงินนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะเช่นนี้ยังมีความหมายอีกความหมายหนึ่งท่านมีเกณฑ์นะคะจะถูกหวยรวยเบอร์นะคะแต่ถ้าท่านจะซื้อก็ควรจะซื้อกับเพศตรงกันข้ามถ้าท่านเป็นผู้ชายก็ซื้อกับผู้หญิงค่ะถ้าท่านเป็นผู้หญิงก็ซื้อกับผู้ชายนะคะก็จะมาชี้ให้ท่านผู้ชมมองเห็นอีกจุดหนึ่งนะคะว่าจะ support ในตรงจุดนี้อย่างไร ภพโชคลาภค่ะมีดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะเป็นดาวประจำเรือนในวันที่14เมษายนเขาก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพคู่ครองคนรักของท่านและก็ได้ตำแหน่งมหาอุดโชคลาภตรงนี้นะคะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่พอสมควรนะคะแต่ท่านผู้ชมจะต้องมีวิจารณญาณและต้องมีสติในเรื่องนี้มากๆนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าในพื้นดวงเดิมของท่านมีเกณฑ์ในเรื่องของ การเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือเปล่าด้วยนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการงานเลยนะคะการงานของท่านมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำเรือนนะคะซึ่งดาวจันทร์เขาจะโคจรใน2วันครึ่งเขาก็จะเปลี่ยนราศีซึ่งในภพการงานของท่านนั้นนะคะมีดาวพระเสาร์นะคะมาเล็งที่ภพการงานของท่านตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63ส่งผลยาวไปจนถึงต้นปี66ค่ะตลอดระยะเวลา2ปีครึ่งนะคะที่ดาวพระเสาร์ ส่ง ผลไปถึงดาวการงานของท่านนั้นนะคะบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานบางท่านนะคะการงานอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายท่านจะต้องห่าง ลูกห่างเมียห่างบ้านก็เป็นไปได้และหลังจากที่ดาวพระอังคารย้ายนะคะเข้าไปในภพปุตตะในวันที่7เมษายนนั้นการงานของท่านก็สามารถที่จะทำอะไรได้เต็มที่นะคะช่วงที่ดาวพระอังคารอยู่ ร่วมกับดาวพระเสาร์เช่นนี้นะคะการทำงานก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะมีแรงกดดันหลายๆเรื่องเข้ามาแต่หลังจากวันที่7ดาวพระอังคารย้ายไปแล้วนะคะการงานของท่านก็สามารถที่จะทำได้แบบปลอดโปร่งโล่งตลอดนะคะคิดอะไรทำอะไรนะคะอยากจะทำอะไรก็ทำได้เลยนะคะหลังจากนี้เพราะในตรงจุดนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถของท่านนะคะจะมีความมั่นคงนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรักนะคะตรงจุดนี้ค่ะภพปัตตนินะคะมีดาวพระอังคารนะคะเป็นดาวประจำเรือนชาวลัคนาราศีตุลนะคะถ้าได้คู่ครองที่ดีนะคะการเงินของท่านก็จะดีเช่นเดียวกันนะคะเพราะดาวเกี่ยวกับคู่ครองคนรักของท่านและก็ดาวการเงินเป็นดาวดวงเดียวกันค่ะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะเขาก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะการเงินไม่เสียนะคะคู่ครองคนรักของท่านนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลท่านในเรื่องของการเงิน เขาเรียกว่าสนับสนุนกันนะคะช่วยกันหาช่วยกันทำนะคะให้การเงินเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้นะคะ อย่างที่มองเห็นนะคะในภพคู่ครองของท่านนะคะมีดวงดาวโคจรถึง5ดวงเลยนะคะท่านผู้ชมจะมีคนเข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงระยะเวลานี้หลายๆคนเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อดาวพระราหูนะคะก็โคจรย้ายเข้ามาอยู่ในภพคู่ครองของท่านตั้งแต่วันที่30มีนาคมปี65นี้แล้วนะคะแสดงว่า ความรักความผูกพันของท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ต้องพิจารณาตรงนี้ให้ดีๆนะคะส่วนคนที่โสดก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่ ท่านชอบท่านถูกใจเข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเป็นคนที่มีคนเข้ามาหาท่านเยอะมากเสน่ห์แรงมากค่ะแต่ก็ขอให้มีสติด้วยนะคะ และในวันที่ 8 เมษายนปี 65 นะคะก็จะมีดวงดาวอีกดวงหนึ่งที่มีความสำคัญมากก็คือดาวพระพฤหัสค่ะก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอาริได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเขาจะอยู่ตรงนี้ประมาณ 1 ปีนะคะดังนั้นค่ะในช่วงของเดือนเมษายนก็ขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะจะพูดอะไรก็ขอให้คำนึงถึงคำพูดตัวเองให้มากๆนะคะตรึกตรองให้ดีๆนะคะว่าคำพูดของเราเวลาพูดออกไปแล้วจะทำให้คนฟังนะคะรู้สึกอย่างไรนะคะถ้ามีความรู้สึกที่ไม่ดีเราก็จะไม่พูดนะคะเพราะท่านจะต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลา1ปีนะคะหลังจากวันที่8เมษายนเป็นต้นไป คนรอบข้างจะเป็นศัตรู พี่น้องจะเป็นศัตรูหรือเพื่อนฝูงนะคะ จะเป็นศัตรูกับท่านก็เป็นไปได้ ถ้าเรานะคะรู้ว่าอะไรจะเกิดนะคะ เราก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดระมัดระวังในเรื่องต่างๆ ที่เราคิดว่าจะมีผลกระทบตรงจุดนี้นะคะ ขอให้มีสติค่ะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเมษายนปี 65 นี้นะคะ ท่านจะมีคนเข้ามาในชีวิตเพศตรงกันข้ามนะคะ หลายคนเลยทีเดียวค่ะ และในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านมีเกณฑ์นะคะ จะถูกหวยรวยเบอร์แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านมีสติ และก็พิจารณาตรงจุดนี้ให้ดีๆด้วยนะคะ ก็ระวังในเรื่องของคำพูดด้วยค่ะ อาจจะมีคนรอบข้างเป็นศัตรูก็เป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีตุลค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว ที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ